ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนี่ก็มาอยู่กับเกมใหม่กันอีกแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ได้ชื่อเกมมาแล้วนั่นคือชื่อเกมว่า Occult
Occult.
Occult
Occult.
อ่านถูกไหมครับ
Occult.
Occult Occult โอเค เราไปข้างหน้าก่อนเลย ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมเกี่ยวกับผีวิญญาณอะไรเกมแนวน่ากลัวหน่อยนะครับ ถูกล็อกอยู่ด้านอีกด้านหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ค่อยนิยมจะเล่นเกมแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่า น่าสนใจดีก็เลยหยิบยกขึ้นมานำเสนอเกมนี้นะครับ เราจะเดินไปในคฤหาสน์หลังนี้ หลังไหนหลังนี้นะครับ หลังที่อยู่ข้างหน้าเลย ซึ่งจะไปเจออะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมก็เล่นไปพร้อมกับคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็ต้องดูช่องผมนะครับ ช่อง JigKiNJack TV <laughs> ช่องที่ใครๆก็ดูได้นะครับ ถ้าดูไม่ได้ก็ไม่ใช่ช่องผมแล้ว กด E เพื่อตอบโต้ ต้องการกุญแจไปที่แมนชั่น แล้วอัวจะไปหากุญแจมาจากที่ไหน อัวต้องหาในบ่อน้ำนี้หรือไม่ ไม่มีครับ มีแต่เสียงอีกงอีกา เอ้ย นี่ไงกุญแจครับ มันช่างวางอยู่ทนโท่ตรงนี้ เราก็ไปหยิบ เฮ้ย ฟ้าร้องฟ้าร้องกุญแจไปที่แมนชั่น เฮ้ย อันนี้อะไร สำรวจก่อนครับ เฮ้ย ตกใจ ตกใจนะพ้อง มันนอนอะไรตรงนี้ เรามาอยู่อะไรตรงนี้วันเนี่ย <laughs> เรามาทำอะไรที่นี่ โอเคครับ วิ่งวิ่งดีรออะไรวะ วิ่ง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 โอเค กด E เพื่อเปิด ฮัลโหล ผมขอเข้าไปหน่อยครับ คุณผู้หญิงตรงรูปภาพตรงนี้ โอ้โหโอ้โหทำไมมันตัวตายเลยก็ตรงนี้เดี๋ยวเขาเอง มาซะหลอนเลย ร้อนจริงๆเลยครับเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งขยับไปด้วยกุญแจไปที่แมนชั่นนะครับ แล้วแมนชั่นอยู่ไหนนี่เปิดได้ไหมโอเคเปิดได้โอ้ยตกใจหมด เอ็งเอ้ยทำขี้ตกใจได้ยังไงเนี่ยแม่ง <laughs> แค่เปิดลิ้นชัก สติผมก็ไปหมดแล้ว มันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอยู่โอ้โหแข่งฝุ่นใยนะโอเคเราสเต็ปวิ่งไวมาก มันวับวาบนะ โอเคมันวับวาบปุ๊บปุ๊บเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ อาจจะมีระบบที่มันผิดพลาดอยู่บ้างนะ เป็นสำคัญ เดี๋ยวลองเปิดสิ มันจะไม่มีตกใจรอบสองอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ย ผีลิ้นชัก เจออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร กระเป๋าของคุณด้วยคาร์บอนทันคาร์บอนทัน โยนถุงถ่าน หินลงในหม้อต้ม 08 แล้วเปิดวาล์ว 0/5 เราต้องไปที่ไหนอันนี้ มาดูไม่น่าไว้ใจตัวนี้ อ๋อแอบได้ครับ น่าจะไว้แอบผี ผีมันอยู่ที่ไหนนั่งนั่ง นั่งไวมากเลย ถอนคำสาปใช้เศษเหล็กเข้าไปในกระจก สังเวยแมงมุมด้วย โหลกในรูปดาว5แฉกใส่หัวกะโหลก โอเค กุญแจไปที่แมนชั่นนะ ก็นี่ใช่ไหมแมนชั่น เฮ้ยผมสำรวจแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ห้องน้ำ นิตยสาร ก็มีเสียงอะไรตึกตึกตอกตอก นี่ไงนี่ไง นี่ไงเฮ้ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป เจอมาแล้วเจอมาแล้วมันน่ะเจอเรา ว่าเสียงอะไรตึกตึกตักตัก มันเป็นตึกตึกตักตัก เป็นจังซีจังสั้น คอนคอนคอน คานก่อน ปิดไฟด้วย ปุ๊บจะมืดไปหรือเปล่าครับท่านผู้ชม เปิดไฟดีกว่า อยู่ข้างในไหมเนี่ย นั่นนั่นนั่นเราจะไปทางนี้ โอเคตรงนี้คืออะไร เราเข้ามาทำไมวะเนี่ยเข้ามาหาที่ตายอ่ะ ต้องมาถอนคำสาปแน่เลย ปิดครับ รู้เดี๋ยวมันรู้ ปืนปืนปืน เก็บไม่ได้ด้วยอ่ะไม่ใช่เกมยิงปืนครับ โอเคอันนี้หมวก มีอะไรไหมแมงมุมตรงนี้ ทำอะไรไม่ได้เลย ไปที่แมนชั่น โอเค เมื่อกี้มีมืออยู่ตรงนี้โผล่มาครับ ประตูลับเหรอ แล้วว่าจะออกไปยังไง แล้วว่าจะเข้ามาทำไมดีกว่า โอเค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  ค่อยเป็นค่อยไปในห้องนี้ไม่มีแล้ว ผมเปิดไฟ เปิดก่อน เปิดก่อน บอยผมจะขึ้นไปชั้นต่อไป นี่มันห้อง ต้องการกุญแจห้องใต้ดินครับ ไม้หล่นอะไรมา ไม่มีเสียงเลย มีแต่เสียงนักราที่ดังติ๊กตอกติ๊กตอก เชี่ยเชี่ยเชี่ยไปแล้วไปแล้ว อะไรวะนั่นน่ะ <laughs> ผมจะไปดูใหม่เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม ผู้ใจกล้าผมจะพิชิตเจ้าเอง เอ้ยมันหายไปแล้ว โอ้ตกใจ นี่นะครับเราเข้าไปได้ไหม เป็นเหมือนมิติแห่งนรก ไอ้ตรงมึกเมืองนะครับ Stranger Things ไหมเนี่ย แถวนี้ไม่มีห้องอะไรเลยเหรอ เรามาสำรวจ ทำไมผมได้ยินเสียงอะไรในห้องนี้ นั่น เสียงอะไร นี่ กระโหลกด้วยวะ เสียงอะไรจิ้ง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  จะหยิบอ่านเลยครับ ผมเบื่อที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ มองสิ่งที่ลูกสาวของผมได้กลายเป็นคนรับใช้ทั้งหมด ได้หลบหนีไปหรือตายไปแล้วโอ้โหผมเป็นวรรคสิ <laughs> ต้องบอกว่ามองสิ่งที่ลูกสาวของผมได้กลายเป็น คนรับใช้ทั้งหมดได้หลบหนีไปหรือตายไปแล้วผมทุบกระจกเจ้ากรรมบานนั้นแล้วก็จัดกระจายเศษกระจกไปรอบๆคฤหาสน์ ผมหวังว่า มันจะไม่ทำร้ายคนอื่นอีกต่อไป แล้วผมมีงานสุดท้ายที่จะต้องทำให้ ทำมันไม่เสร็จเหลืออยู่ ผมอ่านอะไรวะเนี่ย แล้วผมมีงานสุดท้ายที่ยังทำไม่เสร็จเหลืออยู่นะครับ อ่าน ง่ายเป็นเรื่องยากคุณเอาหัวกะโหลกมาดิ ที่เราทำอะไรมีปืนด้วยแต่ว่าหยิบไม่ได้แล้ว ก็มีขวานอยู่ เดี๋ยวภารกิจเราให้ เอาใส่เศษหัวกะโหลกใส่เศษเหล็กเข้าไปในกระจกแล้วก็สังเวยแมงมุมใส่หัวกะโหลกในรูปดาว5แฉกครับ โอเคโยนถุงถ่านหิน เราดูของเราตรงไหนนะ ไม่ได้นะ ไป ชักนี่กัน ชัก ไม่มีอะไรเลย ผมจะไปต่อที่ชั้นบนนะ โอเค อย่าเพิ่ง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  เจอไอ้นี่อะ ไอ้นี่มันจะจับเราฆ่านะครับ โอเค ได้กระโหลกแล้วก็กระเป๋าของคุณด้วยครับบอส ไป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 นี่มันไปแล้ว ปิดไฟก่อน มันรู้เดี๋ยวมันรู้ ไปเราขึ้นชั้นต่อไปกันเลยท่านผู้ชมเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไม่รอแล้ว ห้องนี้ กุญแจห้องใต้หลังคาต้องการกุญแจห้องใต้หลังคา มีไหม มา จะไปกุญแจห้องใต้หลังคาจากไหนวะ นี่เราเดินมาแล้วนะ นี่ห้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอ้ยนี่ตรงนี้ทางอะไรเนี่ย ไปด้วย โอ้ห้องนี้ มีดปักเต็มเลย ดูไม่น่าไว้ใจอีกแล้ว ผมก็ต้องเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็มีระเบียงตรงนี้นะ ระเบียงชั้นนอกเหรอ โอเค นี่ไอ้นี่มาแล้ว ตัวป่วน เดินอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ แล้วผมมาหาอะไรในห้องนี้เนี่ย หากุญแจเหรอ มีไหม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอะไรวะ ใจหมด ใจหมดเอง ตกใจหมดเลย อ๋อนี่ โอเคโอเคโอ้ยตกเฉยตกเฉย เราตกมาข้างนอกเลยเหรอ แปลว่าเราออกมาข้างนอกได้นะ ขอวิ่งกัน ผมหนีออกไปปล่อยผมออกไป ปล่อยผมออกไป ผมหนีแล้วไม่ได้ทำอะไรผมไปทำแล้ว <laughs> โอเคผมไม่ทำแล้วไม่ทำไม่ได้ครับ ล็อกจากอีกด้านหนึ่ง อ๋อนี่มันแอบได้ด้วยนี่หว่าอ๋อแอบผีแอบผี ผมไม่ทำแล้ว ต้องไปหากระโหลกสังเวยแมงมุมอีกที่หนึ่ง เปิดได้ไหม สรุปก็ต้องเข้าไปใหม่นะกี่ตก เฮ้ย ไปที่แมนชั่นนะ แจไปที่แมนชั่น ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ดูเลย ทำไมคฤหาสน์มันใหญ่โตมโหฬารหนึ่ง ผมจำแผนที่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไป เข้าไปสักห้องก่อนเข้าไป คุณเห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมคุณเห็นเหมือนกับผมไหม <laughs> คนโดนจับตัวไปแล้ว ส่วนไอ้ที่มันเดินไปเดินมามันก็ตาถั่วเหลือเกิน ไม่เห็นเราสักทีเลย ไม่มีของอะไรเลยอะ มีห้องเลย เฮ้ยเชียร์มาแล้ว เอ้ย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 แมงมุมแมงมุม ไม่ โดนอะไรเนี่ย หันหน้ามานี่คืออะไรนะคะ คุณตายเป็นที่เรียบร้อยด้วยการโดนแมงมุมจับกิน โอเค ผมตายแล้วมันเริ่มใหม่ กี้ผมตายนะครับ โดนเจ้าแมงมุมบ้า ยากพอสมควรนะเนี่ย เกมนี้ หลอนใช่เล่น ดูซิมันจะพาเราตายไปได้อีกสักกี่แห่ง ตรงนี้มีอะไร ไอ้แมงมุมแมงมุมจิ๋ววิ่งไล่แมงไหนไปไหน เองเอามา โอ้โอ้โอ้ กดผิดกดผิด มาไล่แมงมุม เก็บมาเรียบร้อยอันนี้มันช่องอะไรอะคานไปได้ไหม แมงมุม ว่ะ โอ้โหเราต้องเข้าไปในคฤหาสน์อีกทีนึง โดยที่เราต้องเปิดวาล์วโยนถุงถ่านหินลงในหม้อต้ม โอเคครับมาใหม่อีกทีนึง เฮ้ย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  ใจแป้วใจแป้ว ดึงไม้ยังไงวะมันบอกดึงไม้ได้นะ มาฝั่งนี้เดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ก่อนเมื่อกี้ไม่ได้มาฝั่งนี้นะ โอเค ล็อก ตัวนี้เปิดได้ เปียโน เฮ้ย ใครเล่น ใครเล่น สิ่งที่ต้องทำคือซื้อถ่านหิน8ถุงสำหรับหม้อไอน้ำในห้องใต้ดิน ซ่อมท่อในห้องใต้หลังคาก่อนที่จะมีคนถูกไอน้ำร้อนฆ่าตายโอเค โอเคครับซ่อมไอน้ำ ซื้อถุงมา8อัน ยังไม่เปิดตรงนี้ดีกว่า ไอ้นี่ไปแล้วไอ้นี่มัน ประตูนรกครับ ประตูนี้น่าจะไว้ใจกว่าครับ ทางไปห้องใต้ดินนะครับ โอเคอะไรเนี่ย หยิบกุญแจบ้านตึก เราเช็คกุญแจยังไงผมกดไม่เป็นเลย ไม่มีคู่มือด้วยกดมั่วก่อนอ๋อไฟฉายนี่วะ โอเคไฟฉายก็กดเล่นอยู่นั่นแหละมาประตูนี้ประตูนี้ ฮึบ ฮึบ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  โอ้ยแมงมุมแมงมุมเนี่ย อ๋อแมงมุมมันกินคนนะครับ เราต้องไปห้องใต้ดินนี่หว่าไม่เห็นห้องใต้ดินเลย ที่ข้างนอกแล้วอ่ะเฮ้ยถุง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  เก็บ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  เรา ไม่ถุงเราเช็คของยังไงวะ ผมจะแบบชั้นหน้าไปนี่นะ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ใช่อะไรตรงนั้นนะ ไม่ใช่อะไรตรงนั้นนะครับ โอเคโอเค ใต้ดินมันอยู่ไหน ห้องใต้ดิน อยู่ไหน โอ้โหบ้านมันเต็มไปหมดทาง นี่ทางออกแล้วครับอ๋อนี่ทางเริ่มนี่วะ เจอไหมในห้องใต้ดินเดี๋ยวผมวิ่งวนไปวนมาอยู่เนี่ย อันนี้อันนี้โอ้โหหนีดิหนีหนี จุกจุกจุก จุก มาเองมา เองมา เองมา โอ้ยดีใต้ดินใต้ดิน ใต้ดินใต้ดินเจอแล้ว บอกนะมันตามมา โอเคโอเค ลงออกไปทีหนึ่ง เฮ้ย มันไม่ตามมาห้องใต้ดินอ่ะ ทำไทยเราทำอะไรห้องใต้ดินอ่ะ นี่มันทางขึ้นแล้วนี่วะ ต้องหากุญแจนะครับโอเค แจมอยู่ไหน โอเค เจอถุงแล้ว ถุงถัง เต็มไปหมด เก็บเก็บเก็บ ถุงได้มากระเป๋าคาร์บอนได้มา3 อันละ โอเคเราน่าจะต้องเก็บถุงตรงนี้ ใต้ดินให้หมด เฮ้ย นี่วาล์วอะไรอ่ะ ให้ปิดวาล์วไอ้น้ำอะไรของมันนี่แหละครับ นี่ โอเคเปิด ไม่รู้ว่าผมเปิดไว้ก่อนนะ แผงวงจรไฟฟ้า โอเค มา ไอ้ผีมาเลย ไอ้ถือนั่นนะครับ โซ่ขวานนะ จะเป็นขวานนะ นี่อะไรวะเนี่ย เป็นพื้น อ๋อ นี่ทางไหน ห้องตรงนี้อ๋อเฮ้ย มีชั้นนี้ด้วย โอเคกดเพื่อดึงไม้ออก ได้ละ ผมก็ได้ยินเสียงอย่างเดียวเลยอะ โอเคอ่านใหม่ ซื้อถ่านหิน8 ถุงสำหรับหม้อไอน้ำในห้องใต้ดินซ่อมท่อน้ำ ห้องใต้หลังคาก่อนที่จะมีคนถูกนะอ๋อ ห้องใต้หลังคา เราจะไปห้องใต้หลังคาเราต้องวิ่งขึ้นไปครับ วิ่งแบบไม่กลัวเลยวิ่งแบบไม่กลัว <laughs> โอ้ยมาแล้วไอ้ดีมาแล้ว เอาแล้ว ใจเย็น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  ที่ไหนวะเนี่ยเข้าไปในตู้เข้าไปในตู้ หลบหลบเห็นแต่มือครับ ไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้แล้ว <laughs> ไปได้แล้วเว้ย เอาเฮ้ย <laughs> เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเข้าตู้จะเข้าตู้ <laughs> โอ้ยตาย เล่นอะไรกับเราเนี่ย โอเค แล้วทำไมเขาโดนไอ้ดัดฆ่าแล้วกลายเป็น แมงมุมเฉยเลยครับ ตายอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับก็เล่นกันคร่าวๆไปก่อนนะครับดูเหมือนจะ ไม่ผ่านกันเลยทีเดียวเนี่ยเอาไว้มาต่อกันในครั้งหน้าหรือว่าจะอาจจะไม่มีต่อก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะลองเล่นดูเฉยๆว่ามันเป็นเกมแนวไหนนะแต่ดูแล้วก็ พอสนุกใช้ได้เลย กับความหลอนนะ น่าจะต้องเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่ามันมีการเชื่อมต่อเนี่ยครับที่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้เนี่ยที่ผมดูแล้วนะ ก็มีเล่นคนเดียวกับเกมใหม่นี่ครับ จะเป็นสาธารณชนเกมอาจจะเป็นให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยได้อันนี้ก็ส่วนตัวเกมครับ โอเค ก็ลากันไปก่อนผมช่อง jigkinjack TV นะครับ มา test เกมอะไรนะ Occult Occult โอเคครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้เลย ทำไมเราชื่อโจวะ โจเสือดำแนนซี่ อ๋อ เปลี่ยนตัวได้ด้วยนะครับ ผมก็ลืม จัดไป